ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวน้ำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ กลับมาอีกแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ก็ก่อนอื่นก็คงอาจจะต้องขอแสดงความดีใจกับสมาชิกของเราหลาย ๆ ท่านที่ร่ำรวยเฮงๆปังๆเนาะนะคะ อืม นะก็ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนละกันสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายนะคะ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับสมาคมโหราศาสตร์และนักพยากรณ์และเป็นผู้อำนวยการของชมรมโหราโพธิญาณนะคะ เรื่องของการเรียนขอพักไว้ก่อนสอนเมื่อไหร่จะแจ้งอีกทีหนึ่งอยู่ในสภาวะของโควิดเนาะถ้าอยากเรียนส่วนตัวสามารถสมัครเรียนได้ค่ะนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ นะก็ก่อนอื่นคงต้องขอแสดงความดีใจกับสมาชิกของเราที่ร่ำรวยเฮงๆปังๆในงวดนี้นะคะ หรือสามตัวบนสองตัวล่างนะคะ แล้วก็สามตัวล่างด้วยนะคะ ก็คงอาจจะต้องนำเสนอตรงนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นไปที่ดับบนก่อนละกันนะคะ ดับบนงวด ดับบนงวดนี้นะคะ หนึ่งเมษายนเนาะนะคะ อาจารย์ให้ อ่าไม่มีนะคะหนึ่งแปดเนาะข้างบนหนึ่งแปดนะคะไม่มี ไม่มีแสดงว่าดับบนของเราเอาอยู่นะคะ เอาอยู่อีกแล้วนะคะหนึ่งแปดนะคะไม่ใช่แปดหนึ่งนะอ่ะ โอเคค่ะนะแคปกันไว้ก่อนเนาะขออนุญาตวางแล้วกันนะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นภูมิใจนำเสนอนะคะ นะเลขเด็กตาทิพย์นะคะอ่า เป็นนางเอกของช่องช่องนี้เลยช่องบ้านดาวนำโชคเลยนะคะไม่มีคลิปนี้ไม่ได้เหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่งเลยเชียวนะคะงวดนี้นะคะหนึ่งเมษายนเนาะอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขหกนะคะให้เด่นสอง ห้า หกเลขวิ่งสามตัวเดี๋ยวอาจารย์กะว่านะอาจารย์จะทำสถิตินี้จริงๆมันก็มีอยู่แล้วนะอืมนะคะทำสถิติมาว่างวดนี้ให้เลขอะไรงวดนี้ให้เลขอะไรอย่างนี้นะคะประมาณนั้นเนาะนะคะ งวดนี้อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขหกนะคะหกอะไรหกหนึ่งแปดนะคะ สุดยอดนะคะประมาณสองตัวล่างล่ะหนึ่งศูนย์นะคะจริงๆอ่ะ อาจารย์ไม่ค่อยชอบศูนย์เท่าไหร่เอานี้พูดจากใจจริงนะแต่สังหรณ์ใจยังไงไม่รู้กลัวเหมือนครั้งที่แล้วนะคะไม่ชอบศูนย์ศูนย์มาซะอย่างนั้นนะคะแล้วมันจะทำให้พลาดโอกาสก็เลยของงวดหนึ่งนะคะงวดงวดหน้าก็ไม่มีแล้วค่ะนะคะแล้วก็สามตัวล่างนะคะก็คือเจ็ด สาม แปดนะคะเจ็ด สาม แปดนะคะแล้วก็สามชุดหนึ่งนะคะสาม หนึ่ง เก้านะคะอีกตัวหนึ่งห้า เจ็ด แปดนะคะอีกตัวหนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ สามตัวบน นี่สามตัวบนสามตัวล่างสี่ชุดและสองตัวล่างอีกหนึ่งชุดค่ะนะคะ happy happy นะประมาณนั้นเลยนะคะ ขออนุญาตพูดตั้งแต่เนิ่นๆเลยละกันเนาะสำหรับสมาชิกที่อยากเข้า วี พี ขอนะคะ ช่วงนี้อาจารย์จะจัดพิเศษให้สำหรับ วี พี เลยนะคะก็คือว่าถ้าสามตัวเนี่ย อาจารย์จะเน้นล็อกให้นะคะเน้นล็อกให้แต่ไม่การันตีให้นะประมาณนี้สำหรับสอง วี พี สิบงวดขึ้นไปนะคะให้ไปดูล็อกแต่สามถ้าเป็นหนึ่งเส้นสามงวดอันนี้จะไม่เน้นล็อกให้นะคะคุณจะต้องไปดูที่สูตรสองเท่านั้นเนาะนะคะสูตรสองเท่านั้นงวดนี้อาจารย์เน้นหกกับแปดเนาะหกถ้าคุณสูตรหนึ่งอ่ะมันจะเป็นแนวตั้งแบบนี้สำหรับ วี พี นะนะคะสูตรสองจะเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะซึ่ง ในสูตรสองเนี่ยคุณไปดูที่ล็อกหกซึ่งอาจารย์เน้นที่ล็อกหกเนาะหกอะไรอ่าสูตรสองก็จะเป็นหกหนึ่งแปดตรงๆแบบนี้เลยค่ะนะคะแต่ถ้าเป็นสูตรสองก็จะเป็นเอ่อ ถ้าเป็นแปดนะคะถ้าเป็นแปดก็จะเป็นแปดหนึ่งหกนะคะแต่ถ้าเป็นหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งหกแปดแบบนี้เลยค่ะนะคะประมาณนี้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นสูตรหนึ่งนะคะคุณไปดูที่ล็อกแปดแล้วลากลงมาค่ะแปดหนึ่งหกอย่างนี้นะคะแต่ถ้าคุณจะมาบังคับให้อาจารย์บอกว่างวดนี้ สูตรหนึ่งอยู่ล็อกไหน no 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 ไม่รู้อาจารย์ไม่รู้หรอกค่ะนะคะประมาณนั้นนะสำหรับคนที่มีสูตรหนึ่งแล้วไม่ได้เป็น วี พี ของอาจารย์ต่ายแล้วก็ไปดูล็อกตามที่อาจารย์ให้เลขเด็ดไปอย่างงวดที่แล้วอาจารย์ให้เด่นคือสองห้าหกคุณไปดูที่ล็อกหกนะคะซึ่งงวดที่แล้วอาจารย์มีโพสต์ไว้อยู่ใน Facebook อยู่ก็คือ หกกับแปดนะคะมาทั้งสองตัวเลยเนาะ คุณก็ไปดูล็อกนั้นเอานะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็ ถ้าเป็นสูตรหนึ่งก็จะเป็นล็อกแปดลากลงมาคือแปดหนึ่งหกซึ่งบอกได้เลยว่าสูตรหนึ่งเล่นยากต้องมือพระกาฬจริงถึงจะเล่นได้นะคะประมาณนั้นเลยต้องรู้จริงๆนะคะแล้ววิธีการหาเลขให้มันน้อยลงคุณก็หาดับเลขดาวดับอย่างงวดที่แล้วอาจารย์บอกดับสามคุณก็ไปดูล็อกสามเออไปดูล็อกแปดตัวไหนมีสามคุณก็ตัดสามทิ้งคุณก็ตัดตัวน้อยลงหรือคุณไปดูที่สูตรสองตัวไหนมีสามคุณก็ตัดดับสามทิ้งงวดนี้ อ่าสี่ดับนะคะคุณตัดที่สี่เลยถ้าสี่ตัวไหนมีล็อกสี่คุณก็ตัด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 ไม่ต้องไปซื้อมันเปลืองสตังค์นะคะประมาณนั้นแต่สูตรหนึ่งบอกเลยว่าเล่นยากนะคะ นะขออย่างเดียวอย่ามาบังคับหรือเพราะอาจารย์ไม่รู้นะคะฟุกก็ได้นะคะแต่ถ้าไม่ถูกก็โดนด่าอีกมันไม่มีความว่าคุ้มตรงไหนเลยเวลาคุณถูกคุณก็ขอบคุณมากค่ะอาจารย์อาจารย์เก่งมากเลยคุณว่านะขอใหม่นะคะเอาแบบนี้นะอืม เนาะไม่คุ้มกับอาจารย์เลยนะคะดังนั้นอาจารย์ขอแล้วกันว่าอาจารย์ไม่บอกเพราะสูตรที่ให้ไปเป็นแค่เพียงแนวทางในการไปเลือกซื้อสามตัวซื้อลอตเตอรี่ได้ง่ายๆขึ้น เนาะอืมวันนี้ดับสี่นะคะคุณก็ไปดูเนาะที่อาจารย์โปรโมทงวดหน้าอาจารย์จะไม่ได้บอกจะบอกเฉพาะ วี พี เท่านั้นนะคะประมาณนั้นเนาะนะสูตรหนึ่งสูตรสองจะเล่นประมาณนี้นะคะขออนุญาตพูดทุกรอบนะคะเพราะว่าบางท่านดูคลิปนั้นไม่ดูคลิปนี้คลิปนี้ไม่ดูคลิปนั้นก็จะสอบถามเข้ามาอีกเนาะประมาณแล้วก็ อ่า มา ดูในส่วนของทักษาพารวยกัน ในส่วนของทักษาพารวย เดี๋ยวขอขยับแป๊บนึง นะคะทักษาพารวยนะคะก็ในส่วนของวันอาทิตย์เนาะนะคะวันอาทิตย์อาจารย์ให้หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า แล้วก็เก้าแปดค่ะนะคะ วันอาทิตย์อาจารย์ได้ไพ่ The Empress นะคะเขาบอกว่าเจ้าชะตาเป็นคนใจดีเป็นคนชอบช่วยเหลือคนมีเมตตาสูงนะคะแล้วก็เป็นคนที่ คิดอะไรหวังอะไรสมดังความปรารถนาช่วงนี้ในเรื่องของการงานถือว่าจะได้โปรเจกต์ใหญ่นะคะหรือได้รับโอกาสใหม่ๆที่ดีขึ้นได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็คุณก็เป็นอยู่ในลักษณะของการเป็นแนวหน้าหัวหน้าหรือเป็นแนวของการที่พูดอะไรมีคนฟังคุณเชื่อคุณมากขึ้นในเรื่องของความรักก็ถือว่าโอเคสมหวังดีนะคะประมาณนั้นเลย <coughs> นะคะแล้วก็ถ้าท่าน ถามว่าไม่มีลูกจะมีลูกได้ไหมคนวันที่ถือว่ามีลูกได้นะคะแต่แนะนำว่า อยากให้ดูเป็นการส่วนตัวมากกว่านะคะเพราะเนื่องจากว่า แต่ละดวงเนี่ย มันมีรายละเอียดปลีกย่อยของมันเข้าไปร่วมด้วยดังนั้นถ้าจะให้ชัดเจนก็ให้ดูส่วนตัวดีกว่านะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของ โชคลาภมีไหมถือว่าโดดเด่นนะคะคนวันอาทิตย์อาจจะไปมองเลขสามเยอะหน่อยก็ได้นะคะประมาณนี้เนาะนะคะอ่า อ่าถามว่าโชคลาภมีไหมถือว่าโดดเด่นนะคะอ่าต่อไปค่ะคนเกิดวันจันทร์อาจารย์ให้เลขสองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองหกแล้วก็สองเก้าเนาะอาจารย์ได้ไพ่ Justice นะคะเขาบอกว่าคนวันจันทร์เนี่ยอย่าโลเลนะตั้งมั่น จิตตั้งมั่นให้ดีๆหมั่นเพียรพยายามทำบุญสร้างกุศลให้ไม่ได้นะคะไปทำไปซื้อลอตเตอรี่แถวแถวหน้ากระทรวงกรมหรือ สำนักงานราชการก็ได้เช่นเดียวกันเนาะนะคะถือว่าจะมีโชคมากๆเลยนะคะคุณเป็นคนเถนตรงเป็นคนเชื่อมั่นตัวเองสูงไม่เคยเชื่อใครง่ายๆนะคะมีบ้างมีบ้างที่คุณรู้สึกเหนื่อยเบื่อท้อแท้อยากออกจากจุดที่คุณอยู่ตรงนั้นออกไปแต่บางทีมันทำไม่ได้มันก็ต้องทนกันเนาะนะคะในจุดของโชคลาภไม่ต้องทนไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะคะถือว่าคุณโดดเด่นมากๆนะคะประมาณนั้นเลยนะต่อไปค่ะคนเกิดวันอังคาร สามศูนย์ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า แล้วก็แปดสองนะคะได้ไพ่เดทนะคะช่วงนี้มันบอกว่าจะมีเรื่องของการสูญเสีย ของรักได้ไหมได้นะคะในเรื่องของเอ่อ จะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันเนาะนะคะแล้วก็ระวังการสูญเสียของรักหมั่นเพียรพยายามทำบุญสร้างกุศลให้มากๆนะคะประมาณนั้น แล้วก็ในถามเรื่องของโชคลาภนะคะก็บอกว่าโชคลาภของคุณน่ะมีสิทธิ์ที่ตัวเลขที่คุณเคยเคยเก็งเคยซื้อมีสิทธิ์ที่จะออกมาออกอีกครั้งหนึ่งได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันเนาะว่างั้นเลยนะคะแล้วก็ถ้าถามถึงเรื่องของการเงินก็ช่วงนี้อาจจะมีรายจ่ายเยอะหน่อยก็ต้องระวังรายรับรายจ่ายให้ดีๆนะคะประมาณนี้เนาะก็ถามว่าจะมีโชคไหมระวังเลขเก่าจะกลับมากันแล้วกันนะคะหรือเลขที่คุณเคยคิดจะเสี่ยงโชคได้ไหมได้ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของซื้อโลงศพได้ไหมได้นะคะทำบุญบวชพระถือศีลได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะต่อไปค่ะคนเกิดวันพุธเลขสี่ศูนย์ สี่สาม สี่หก สี่ศูนย์ อุ้ยอาจารย์เขียนซ้ำ ทำไมดี เดี๋ยวนะอาจารย์ติดผิดหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตดูก่อนเนาะ เดี๋ยวดูโพยกันเพราะว่าปกติสี่ศูนย์ไม่ได้ใส่ตรงนี้ ไปละชีวิต คิดสั้นละ อ๋อ เดี๋ยวนะ นี่ อ๋อตายละตายละตายแล้วสงสัยใส่ผิดด้านแน่เลยเดี๋ยวขออนุญาตมาแกะดูก่อนนะ นั่นจริงๆด้วย ขอโทษนะคะทำให้ช้า เอาใหม่เอาใหม่ ใส่กลับด้าน <laughs> นะคะเพราะ แผ่นหนึ่งมันจะมีสองด้านนะคะใส่กลับด้านเนาะมาตรวจเช็คแล้วปรากฏว่าใช่ นะเอาใหม่เพราะปกติสี่สิบจะไม่ได้ไว้ด้านนี้เนาะอ่ะโอเคค่ะขอโทษนะคะวันพุธก็จะมีสี่สิบ สี่สาม สี่หก สี่เก้าแล้วก็แปดสิบค่ะนะคะอาจารย์จับได้ไพ่ The Sun โอ้ ไพ่ดีมากๆเลยนะคะช่วงนี้คนเกิดวันพุธคิดจะประสงค์ทำสิ่งใดจะสมดังความปรารถนานะคะ จะได้ดังที่ใจคิดปรารถนาได้ไหมได้จะเกิดความมั่นคงในชีวิตของตัวเองได้ไหมก็ได้เช่นกันจะมีโอกาสของการทำโปรเจกต์ใหม่ๆหรือการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆได้ไหมได้เช่นเดียวกันค่ะขอให้สมหวังนะคะแล้วก็ในช่วงนี้นะคะ ถ้าถามว่า มีจะมีแฟนไหมก็บอกว่ามันจะเกิด puppy love ใหม่เกิดขึ้นได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะหรือได้คู่ที่เด็กกว่าก็ได้เช่นเดียวกันเนาะนะคะในเรื่องของการเสี่ยงโชคถือว่าโอกาสมาแล้วสิ่งที่ดีให้ไปซื้อที่ไหนไปซื้อกับเด็กๆหรือให้เด็กๆซื้อให้ได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันรวมไปถึงซื้อในสถานที่ราชการได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันค่ะความรักช่วงนี้ก็ถือว่า happy เอ่อ happy ending นะคะจะพบรักใหม่เกิดขึ้นนะคะประมาณนั้นเลยเนาะนะคะโอเค ต่อไปค่ะคนเกิดวันพฤหัสได้เลขห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าแปด ห้าเก้านะคะก็อาจารย์ได้ไพ่ของคำว่า temperance นะคะช่วงนี้มีโปรเจกต์มีโครงการที่จะทำนู่นทำนี่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ให้ทำก็คือวิเคราะห์ชั่งตวงก่อนว่าควรไปไหมควรทำไหมนะคะเพราะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงกับคนเกิดวันพฤหัสอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็อย่าใจร้อนสิ่งที่สำคัญคืออย่าใจร้อนทำอะไรต้องคิดหนักหน่วงให้มากๆนะคะมีโอกาสของการเอ่อ โอกาสของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงใช่ไหมหนึ่งไม่ย้ายบ้านก็ย้ายงานนะคะให้ระวังไม่ย้ายแผนกย้ายฝ่ายย้ายสาขาก็ย้ายบ้านเนาะมีโอกาสเรื่องของตรงนั้นนะคะให้ไปทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อบริจาคน้ำนะคะปล่อยนกปล่อยปลาได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับไฟเช่นบริจาคน้ำมันน้ำมันตะเกียงได้ไหมก็ได้นะคะเทียนขายไฟแช็กได้หมดเลยค่ะนะคะเพื่อเพื่อเพิ่ม ทางสว่างหรือทางหนทางของการแก้ไขปัญหาได้ดีช่วงนี้คนเกิดวันพฤหัสคิดให้ดีๆคิดให้เยอะๆแต่ต้องให้มากๆแล้วเจอประสบความสำจะจะแต่ความประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ต่อไปค่ะคนเกิดวันศุกร์ได้เลขหกสาม หกห้า หกหก หกแปดแล้วก็เจ็ดเก้านะคะได้ไพ่ Judgment เขาบอกว่า <coughs> คนเกิดวันศุกร์ช่วงนี้มันเหมือนทำอะไรมันติดติดขัดทำอะไรมันเหมือนกับยังไม่ค่อยโอเคนะแต่กำลังจะดีขึ้นเราต้องบอกนี้ก่อนนะคะกำลังจะดีขึ้นสิ่งที่ผ่านมาเลวร้ายหนักหนาสาหัสสากรรจ์ที่ผ่านมากำลังจะดีขึ้นนะคะค้าขายช่วงนี้ก็อาจจะ สิ่งหนึ่งที่เราอยากบอกก็คือว่าคนเกิดวันศุกร์เนี่ยมันทำบุญให้เยอะหน่อยกันแล้วกันนะคะโดยเฉพาะบริจาคเลือดนะคะระวังเรื่องอุบัติเหตุผ่าตัดผ่าเจาะด้วยนะระวังทำบุญลงศพทำบุญกับเด็กกำพร้าได้ไหมก็ได้นะคะหรือปล่อยนกปล่อยปลาได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันหรือสิ่งดีที่สุดคือบริจาคเลือดเลยนะคะจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเนาะนะคะขอให้โชคดีแล้วคุณจะมีโชคนะคะมันบอกว่าสภาพตอนนี้คุณกำลังจะดีขึ้นนะคะประมาณนั้นเลยเนาะโชคลาภก็อย่าเยอะก็แล้วกันนะคะต่อไปค่ะคนเกิดวันเสาร์โออันนี้ดีมาก ได้เลขเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเก้าวันนี้เจ็ดถือว่าโดดเด่นนะ เจ็ดถือว่าโดดเด่นนะให้ให้ดูดีๆเนาะนะคะอ่านะ อ่าอาจารย์ได้ไพ่ฮีโร่แพนเขาบอกว่าช่วงนี้อ่าเป็นคุณคุณเป็นคนที่มีความโชคดีนะคะทำบุญสุนทานมากขึ้นนะคะรวมไปถึงการช่วยเหลือคนมากขึ้นแต่เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดต้องเลือกและพิจารณาที่จะเลือกจะช่วยเหลือคนนะคะเพราะการช่วยเหลือของคุณตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีไหมดีค่ะนะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็เป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นไหมแม่นมากในช่วงนี้นะคะแล้วก็ในเรื่องของความรักอาจจะแต่งงานช้าหน่อยนึงหรือความรักอาจจะ ถ้าช้าๆหน่อยจะดีนะคะถ้ารีบร้อนรีบด่วนจะอาจจะไม่ได้สมหวังนักทีเดียวเนาะนะคะประมาณนั้นนะคะโอเคค่ะหมดไปแล้วค่ะกับเจ็ดวันเจ็ดลาเอ่อเจ็ดทักษาพารวยนะคะเอาแคปหน้าจอกันก่อนเนาะหนึ่งสองสามแคปเจอหนึ่งสองสามแคปเจอหนึ่งสองสามแคปเจอทันเนาะ ทันนะคะโอเคขออนุญาตวางก่อนนะ นะคะก็หมดไปแล้วกับเจ็ดวันนะคะก็ทุกๆคนทุกๆวันนะคะมันมีทั้งดีและไม่ดีดาวทุกดวงมีทั้งดีและไม่ดีนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้ วันที่ วันที่แปดนะคะแปดเมษายนเนี่ยดาวพฤหัสจะย้ายยิ่งถ้ามีโอกาสไปถือศีลปฏิบัติธรรมธรรมะธรรมโมสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆก็จะยิ่งดีใหญ่เลยเป็นการเสริมดวงชะตาตัวเราแต่ถ้าบางคนบอกว่าโอ้โหเสริมเท่าไหร่ก็ไม่รู้จะพอสักทีหนึ่งแนะนำอันนี้เลยนะคะเป็น วิธีการบูชาเทียนเมตตามหาการเสี่ยงโชคนะคะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเงินไหลมาเทมาไม่ขาดสายซึ่งบางคนบอกว่าเอ๊ะแท่งใหญ่อยู่นะคะไม่ได้แท่งเล็กๆเลยเนาะนะคะประมาณถ้าตีก็ประมาณสองฟุตได้อะค่ะนะคะก็อยากให้สร้างกุศลให้มากๆนะคะเพราะว่า ช่วงเนี้ยมันเหมือนกับทำอะไรติดๆขัดๆอาจจะด้วยสภาวะเรื่องของเศรษฐกิจได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันเนาะบางคนแทงแทงบนลงล่างแทงล่างลืมบนโอ้สลับไปสลับมาเฉียดไปเฉียดมาหลายท่านเลยนะคะก็แนะนำว่าเอาตัวนี้ไปช่วยเสริมดวงชะตาให้กับตัวเรานะคะเขียนชื่อวันเดือนปีเกิด อของที่บูชาเขียนลงไปในเทียนนี้นะคะตามรายการขั้นตอนของมันบอกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเสี่ยงโชคแล้วจะมีโชคเกิดขึ้นนะคะอธิษฐานหมั่นสวดมนต์ไหว้พระศีลทานภาวนาให้มากๆนะคะยิ่งโดยเฉพาะทานเนี่ยมันจะเป็นบุญต่อบุญอ่ะมันจะทำให้เรามีโชคค่ะอันนี้คือเรื่องจริงนะคะประมาณนั้นเนาะนะคะอ่าหรือ บางท่านสอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องของการเข้า วี พี นะคะอ่าตอนนี้หนึ่งเส้นนะคะได้ส่วนลดของจันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจากราคาป้ายแล้วก็ได้สูตรหนึ่งนะคะอ่าแนะนำเป็นอันนี้เลยค่ะหมายเศรษฐีนะคะหรือเกล็ดมังกรนั่นเองเนาะก็มันจะมีเลขขึ้นหลังจากสวดมนต์ไปแล้วเวลาอธิษฐานก็ อธิษฐานไปเลยค่ะนะคะสัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยขาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิราภาพวันตุเมมหาหุญโยมหาราโภพวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทิโยวิระโคนิยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมณีมนะพุทธสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือและกั้นลมหายใจ ช่วงอย่างนี้นะคะทำอย่างนี้จนครบร้อยแปดจบเนาะจะส่งอันนี้อันนี้ส่งของผลบุญอย่างแรงกล้ามากๆนะคะแต่ไม่ใช่ท่องแต่ปากนะจิตต้องไปด้วยนะคะไม่ใช่ท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองนะอืมนะคะหนึ่งเส้นจะได้ วี พี ของจันต่ายสามงวดนะคะได้สูตรหนึ่งนะคะได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ถ้าเป็นสามเส้นอาจจะเป็นไม้เศรษฐีหินถูกหวยหยกเขียวหยกขาวอ่าอ่าอะไรสีผึ้งอ่าอ่าปีเสียเปลี่ยนสีสีผึ้งมหาอ่าหยกน้ำผึ้งแล้วก็สีผึ้งมหาเสน่ห์นะคะหัวรักหัวหลงหัวเมตตาเนาะนะคะ ท่านใดอยากได้นะคะก็ทักไลน์เข้ามาเนาะช่วงนี้ปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ลดราคานะคะจากราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหลือ สองพัน บาทนะคะท่านอยากได้พิมพ์เข้ามาค่ะนะสั่งปฏิทินหนึ่งเล่มนะคะ เข้า วี พี นะคะ หมายเลขนี้เลยค่ะศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก และ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า นะคะถ้าหากท่านอยากจะเข้า วี พี พิมพ์คำว่าขอดูรูปนะคะถ้าท่านอยากจะสั่งปฏิทินพิมพ์คำว่าสั่งปฏิทินหรือสั่งเทียนหรืออยากทำบุญพิมพ์คำว่าขอเลขที่บัญชีบุญแบบนี้นะคะอืมโอเคค่ะนะคะก็พิมพ์คำว่าขอขออะไรก็ว่าไปหรือจะวิ่งก้างโคเข้าหากันก็ได้เช่นเดียวกันค่ะนะคะแล้วก็ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะคะอย่างนี้ไปตลอดไปตลอดปีตลอดไปนะคะประมาณนั้นเลยนะก็ หมดเวลาละคงอาจจะต้อง bye bye นะคะสิ่งที่เราขออยู่กันประจำก็คือการกดไลค์นะคะเพื่อเป็นการให้กำลังใจให้กับพวกเราได้ผลิตผลงานดีๆออกมานะคะกดแชร์นะคะเป็นสัญลักษณ์ลูกศรโค้งๆแบบนี้นะคะเพื่อเป็นการบอกบุญให้ทุกคนได้มีโอกาสมีแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่ได้นะคะและกด ติดตามหรือ subscribe ที่มีระฆังสองขีดกริ๊งกริ๊งกริ๊งนะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์เตือนว่าพวกเรามาแล้วเพราะยังมีหลายท่านสอบถามเข้ามาคลิปนี้ลงยังคลิปนี้ลงยังยังมีอีกหลายท่านเลยนะคะก็อยากให้ทุกคนกดติดตามไว้เพื่อลดภาระหรือหน้าที่หรือ ลดงานอาจารย์ต่ายลงไปด้วยการกดติดตามและระฆังสองขีดกริ๊งกริ๊งกริ๊งนะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์เตือนว่าพวกเรามาแล้วนะคะวันนี้อาจจะต้องใช้เวลาเยอะละอาจจะ bye bye สำหรับในวันนี้เราพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะสวัสดีค่ะ